บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงสนุกคาเฟ่ ตอนกาแฟลิมิเต็ด
เออ ได้แล้ว ขอบคุณมากนะครับกาหน้าเชิญอีกนะครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนุกคอฟฟี่ยินดีต้อนรับครับเชิญเลยครับเดินด้านในครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
สวัสดีครับ อ่าอ่า ไปฟิตเนสกันมาฮะ
โอ้ออกกำลังดีครับเพื่อสุขภาพเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
เพิ่งออกมาจากซาวนา
ซาวน่าครับผม
ครับผม
โอ้กว่าจะออกมาได้ไปประกันตัวมา
โอ้โหนี่พี่เป็นลูกค้ากลุ่มแรกเลยนะฮะ
ที่มากิน
ที่แก่มากเลยนะ
โอ
จริง้ร้านผมนี่ก็วัยรุ่นเยอะนะฮะ
โหหยอกตลอดเลย
หยอกเล่นครับผมหยอกเล่นแหมร้านชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วร้านสนุกครับ
สนุก
อ่า
เพื่อนผมเนี่ยโห
เอาขอขอฟังก่อนที่จะสั่งกาแฟเชิญเลยครับ
สักเรื่องหนึ่งก่อนสั่งกาแฟ
พี่มีเวลาฟังผมหรือเปล่า
อันนี้เอาเลย
เชิญเลยครับ
เช้าวันหนึ่งมีคางคกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่งพี่
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
พี่นั่งเลยนั่งเลย
โอ้โห
นั่งเลยพี่
ยาวเลยเหรอ
ยาวเลยพี่
โอ้โหฮะ
โอ้โห
ไม่ต้องมีใครออกแล้วฉากเนี้ย
เล่ามาเลยพอร้านสนุกต้องให้มันสนุก
เอาแบบว่า เอา
เช้าวันหนึ่ง
ครับ
มีคางคกตัวหนึ่ง
อ่า
เขาหลบแดดร้อนไง
ครับ
ก็ไปหลบอยู่ใต้ต้นซุง ต้นซุงพอดีมีเสือผ่านมาเห็น
อ่า
เสือก็บอกเอ้าคางคกทำอะไรอ่ะคางคกก็เลยโกหกเสือ ว่าฉันมาแบกซุงเล่น เสือบอกจะบ้าเหรอคางคกตัวนิดเดียวจะแบกซุงไหว นี่ก็เลยท้ากัน
อ่า
ระหว่างเสือกับคางคก ถ้าแน่จริงก็กระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกันไหมล่ะ
อืม
ระหว่างเสือกับคางคกคางคกก็บอกได้เออแต่ใครแพ้ก็เป็นลูกน้องไปเลย
เออ
ก็นับเลยหนึ่งสองสามเสือกระโดดไกลอ่ะ ก็ข้ามคลองได้เออคางคกรู้ทันพอเสือโดดปั๊บก็กระโดดงับหางเสือ
ครับ อ่า
เวียงไปตกฝั่งนู้น
เอา
เออพอเสือว่ายน้ำขึ้นมาเจอคางคกอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
อ่า
คางคกก็ตกไปบนก้อนหินนะเด้ ทั้งเลือดทั้งม้ามเต็มปากไปหมด <laughs> เอ้าเสือบอกเอ้าแกมาได้ไงคก บอกแกมัวไปไหนมาว่าไอ้เสือนี่ฉันมากินแพะรอตั้งสองตัว
หมดแล้วยัง
หมดแล้วพี่
โอ้สุดยอดเลยไอ้ไอ้น้องเจ้าของร้านไปไหนมาสั่งกาแฟหน่อยดิ เอา
พี่เห็นเจ้าของร้าน
นี่อ่ะโอ้โห
ไม่ได้มากับผม
มึงก็มานั่งเล่าให้กูฟังเหมือนกูมากับมึงเลยนะเนี่ย กูต้องไปขายของ
อ้าว
เอาสั่งเลยแล้วกันสั่งเลยพี่
โอ้ตายแล้วเอาตังอะไรสั่งมาเลย
ถึงหน้าผมจะไม่เป๊ะนะแต่ผมก็ชอบกินกาแฟลาเต้
ครับ ลาเต้
เมาอ่ะ
เวลาไม่พยายามพยายาม อ่ะน้องดีกว่าน้องดีกว่า
คาปูชิโน่
เอาไม่มีมุกอะไรเหรอ เราเรากินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเส้นใหญ่
นี่ร้านกาแฟแหกตาดูบ้างร้านกาแฟ
บ้า
นี่กินอะไรคาปูชิโน่
ครับ
ลาเต้
ลาเต้
กาแฟโบราณสอง
โอ้โหนี่หน้ามึงจะโบราณไม่พออีกเหรอเนี่ย
เหมือนกัน
เออ
กังน้าอะไร
เอาหวานหวาน
หวานหวานมันมันไหม
มันมัน
เอาอะไรดี
เอาเผือกจิ้มน้ำตาล
นี่ไปหากินตลาดพวกอตกเถอะไป
เรามาถูกร้านกาแฟอะไรก็ได้
นี่ร้านกาแฟ ไอ้มอคค่านะกัน
มอคค่า
มอคค่าร้อน
ดี
มอคค่าการ์เด้นเฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
เฮ้
โอเคครับไปเอามา
เดี๋ยวพี่ไปทำให้
ครับผม
อย่าไปไหนนะอยู่ด้วยกันสนุกดีเอาน้องน้องชงเลยชงเลยเลยโชคดี
ใครอะเมียพี่เหรอ
เด็ก
เด็กพี่เหรอ
เด็กจ้างมาฝึกงาน
อ๋อ
เอากาแฟไปเสิร์ฟเขา
โอ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้วายโอ้วายโอ้วายเอาสวัสดีครับผม
เอาอุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โยโย่ซับเด้อ
อย่าสับยอ
เอาไรเอาไรเอานาเอาสวนโย
โอ้เด็กแรปเด็กแรปเข้ามาเชิญนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับผมวันนี้ มีตัวว่างไหมพี่
นี่ไงว่างอยู่เลย
เยี่ยมเลย
เชิญก่อนเชิญก่อนเชิญก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมบริการลูกค้าตอนนั้นแป๊บหนึ่ง
สุดยอด ได้ครับพี่มีปัญหา
เฮ้ย
เรียบร้อยนะอ่ะ อยากจะดื่มอะไรดีครับ
โอ้พี่ร้านพี่สวยมากเลยอะ
โอ้โหไม่ได้สวยอย่างเดียวกาแฟก็อร่อยครับ
โอ้ยยิ่งเหรอพี่
ของเทรนทั้งนั้นครับ
เดี๋ยวผมขอแก้วนะ
ได้เลยครับ
สำหรับผมนี่ขอแบบ limited edition
อ๋อ
เพราะผมเป็นคน limited ไม่อยากจะซ้ำใคร
อ่า
อ่า
ดีเลยครับ
ครับผมพี่แล้วที่นี่นอกจากมีกาแฟแล้วมีอะไรอีก
จะฟังเพลงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นไหม
เฮ้ยมีเหรอ
มีครับ
พี่ถ้าวัยรุ่นแบบ limited ฟังเพลงต้องอันนี้เลยพี่
อันไหนครับ
นี่พี่ JOOX Free Music Application นี่พี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่
โอ้
นี่เลยเพราะโอ้พี่มันทำอะไรได้
มันทำอะไรได้บ้างนะ
พี่สมมติว่าพี่ชอบฟังเพลงไหน
ครับ
สามารถ list เป็นเพลงของพี่ส่วนตัวได้เลย
โอ้
และสมมุติว่าเพลงนี้เนี่ยพี่อยากให้เบสดังๆพี่ปรับให้มันดังได้
แล้ว
ปรับให้เบสเบาได้ปรับให้กลางแหลมเนี่ยขึ้นมาสูงได้
พี่นี่เป็นคนสุดยอดเทรนสุดๆเอาเดี๋ยวเอากาแฟ
แอ
limited ไปกินเลย
สุดยอด
มีแก้วเดียวในร้านเท่านั้น
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันมานั่งก่อนต้องให้ฉันก่อน
อ้าวพี่นี่พ่อใครอะ
ไง
พ่อ
ไม่ใช่คุณอุทาน
พ่อตกใจผมไม่รู้กำพร้า
โอ้พ่อคุณ
คือนึกว่าเจอพ่อ
อย่ามีเรื่องมีราวกันนะครับ
อย่ามีปัญหากับโต๊ะพี่นะ
อ้าว
ของพี่มากันสี่คนไม่ขนามือพี่หรอก
โอ้พี่ผมเคยกลัวที่ไหนไม่รู้จักผมซะแล้ว
เฮ้ย
เองเป็นใครก็ต้องรู้จักด้วย
โธ่เห็นแผลผมไหม
ไหนอ่ะ
ไม่มีไง ไม่มีแผลแสดงว่าไม่เคยรบกับใคร
อ๋อ
แต่ผมเป็นคนไม่ยอมคน
ไอ้น้องเสียงดีแหม ดูแผลตรงนี้ไหม
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นไง
อุ้ย ทำไมเยอะจังอะ
โดนอะไรมา
เมาและเกา
อ๋อเขาไม่เรียกแผลพี่เขาเรียกผื่น
พี่ผมขอผมขอ
ถ้าเป็นปากดีเดี๋ยวล่วงทั้งโต๊ะ
อ้าวอย่างนี้ได้เสียพี่รอแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ทำไม ทำไม
อย่าเพิ่งไปไหนผมตามเพื่อนผมแป๊บหนึ่ง
ไม่หนีเว้ย
ฮัลโหล เฮ้ยตั๊กเหรอ งานเข้าเฮียดิ
มีเรื่องแล้ว
เออมาเปิดป้ายหน่อยเปิดป้ายหน่อยงานใหญ่งานใหญ่สี่เสาเทเวศเลยวันนี้ มาเลยเปิดป้ายเลยเดี๋ยวเฮียตามเองเอาไม้หมดเลยแล้วก็อย่าลืมเอาเด็กบอร์ดมาด้วยเด็กบอร์ดพวกเราอะโอเคเจอกันห้าทีจุ๊บๆเบบี้
โอ้ยสวยแล้วโถเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ร้านเลยเคลียร์ร้านเลยมีเรื่อง
พี่รอแป๊บนะรอแป๊บ
ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวได้ตามที่สั่งเลยแป๊บเดียว
คนอย่างเราไม่เคยถอยอยู่แล้ว
อย่าอย่ามีเรื่องอะไรด้วย
พี่เช้าเช้า อยู่ไหนอะพี่
ไอ้ตั๊กมึงแต่งตัวอะไรมาเนี่ย
เด็กบอดพี่
เด็กบอด เด็กบอดไง
นี่ไงเด็กตาบอด
ไอ้ตั๊กเอ้ยพี่ให้บอกเอง
ทำไมอะ
เด็กสเก็ตบอร์ดไม่ใช่เด็กตาบอด
ผมผิดแล้วเนี่ย
เซ็งเซ็ง มันมันมันพวกเรามันมันมัน เซ็งที่สุดก็มัน